วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันนะคะ
เตรียมเครื่องตำอยู่นู่นไม่ได้ตำด้วย
คุณลูกมันฝรั่งเหรอโอนเลยลูกเลยทำงานไป
ตอนนี้เราก็จะไปกันแล้วนะคะ กันเลยค่ะ
แล้วไปไหนเชฟช่วยเชฟเหรอ
อืม
ช่วยเหรอ ขาบางๆลูกใหญ่กว่าทำแบบนี้ แบบนี้แบบนี้บางๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้บางๆอ่ะขวาง
จะตำแล้วกัน
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ จ้า เพิ่งตามเพิ่งตามกันเมื่อรอแป๊บนึงครับ เปลี่ยนมือด้วยลูก
อืม
แม่
นิ้วนะนิ้วอะระวังนะ โอเค โอเคเม็ดออกเอาเม็ดออก เม็ดออกเม็ดไม่ออกผม อ่า
ทำแล้วนะ
ตำไหมล่ะ
ออก
แล้ว
จะได้ตวงเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงเพชรแป๊บนึง ป้าสักช้อนหนึ่งอ่ะ พอ
อืม
เฮ้ยจะเป็นแซ่บ
ว่า
เค็มไหมเนี่ย
เอาใส่ผงนัวนิดนึงผงนัวปลายช้อน อ่ะผงนัวปลายช้อนอ่ะอลิสเดี๋ยวค่อยไปล้าง
นัว
ของเด็กๆไม่ เด็กๆเอาเด็ดถั่วหั่นถั่วใส่ ถั่วยาว เป็นท่อน
ท่อนๆเหมือนต้นไม้
ๆแซ่บได้นี่คนทำกันเองใครดู
อืม
หั่นคือเว้ย เดี๋ยวต่อไปค่อย นี่
รอพ่อปวดแมว
พอแล้ว อ่ะปรุงเอาช้อนคนช้อนคน ชิมก่อนสิคนคนแป๊บนึงชิมแล้วจะค่อยใส่เส้นพี่จะชิม จริงเหรอ
เฮ้ย
ขนาดนั้นเปรี้ยวไปไหม
ใช่เปล่า
แต่มันเผ็ด
เอาเหรอเอาใส่เผ็ดเอา
เออเผ็ดแซ่บๆเอาโซโล่เลยมือตำ
ถ้าเผ็ดเดี๋ยวเอามะละกอเพิ่มคลุกพี่อลิสตามคลุก
ไปไปเอาตำตำ
เอาช้อนสับด้วย จ๋า
พี่อลิตำ
ทำไม
เออ
มันเผ็ดเพราะเมื่อกี้ยังไม่
ว้า
เออสีคือเว้ย อ่ะคลุกอีกคลุกอีกเอาพี่อลิสเตรียมจาน
อืม
เอาเป็นเดอร์คลุกคลุกให้นัวๆให้มันเข้าเส้นยังไม่เข้าเลย ตามอีก ถึงจะเรียกว่าส้มตำ
ตามอีกตามอีก อ่า เฟนเดอร์
นี่
ลองให้พี่อาทิตย์ตำนี้
อ่ะทีนี้พี่อลิสลองชิมเป็นเส้นซิว่ามันโอเคยังเฟนเดอร์ชิม
คุกคุกเออคุกคุก
ได้ยังจืดไปไหมคะ
อร่อย
ว้าอร่อยตักเลยเอา เฟนเดอร์ถือเฟนเดอร์ถือถ้าพี่อลิสตัก
<laughs> ถ่ายใช่ไหมน่ะ
ถือต้องตักลงโต๊ะเออ
ตำให้มันนัวๆอีกสักหน่อยก็ได้
เออมันหน่วยหน่อยไหม
นะตำอีกหน่อย
ตามอีกหน่อยอ่ะตามอีกหน่อย
ตำอีกหน่อย ให้
ให้เข้าเครื่อง
ช้ำๆหน่อยเนี่ย แรงแรงไงแรงไง พอเละ
พอพอพอโอ๊ย
พอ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 เข้าลูกตา พอละพอละพอละไปไปไปเดี๋ยวนี้ เนี่ย
นี่แหละ ไม่มันหก
พอจะทำอะไรนักหนาเนี่ย
สีสันใช้ได้เลยนะเนี่ยหมดยังลูก
นะ
เลยโอเคนะ
เละ
เอาถือ
เอาชิมไหมกล้าชิมไหม
เอาถือแล้วพ่อถ่ายอ่ะ
กล้าชิมไหม
ตอนนี้เราก็จะมาตีไข่กันเลยนะคะทุกคน
อืม ว่ายูทูบเบอร์
เฮ้ยตีไข่แดงสิ
เฮ้ยเบาๆเบาๆ
แล้วทั่วก็แตกหรอก
เฮ้ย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  อืม
ช้าก็เป็น มาตั้งน้ำมันแล้วนะ
อ่า
เทละกัน
เดี๋ยวรอไฟร้อนนิดนึงก็ได้จะได้ฟูๆแป๊บนึงแล้วลูกเนาะ
อืม
เทนเดอร์นั่งใจนะ
<laughs> ค่อยๆเทนะ
อันนี้วาง
ค่อยๆลงนะ
เอาไว้กันเลยไว้นะวางไว้กันเลย
นะ
เดี๋ยวพี่ล้างให้ทำค่ะแป๊บนึง
ดีๆนะ อ่า
ระวัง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 
เอามา
มาค่อยๆเท
อลิสถือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เทดีกว่าอันนี้เทดีกว่า
อลิสเท
อืมเทมือเดียวลูก เย้
ไม่เป็นไรของเราจะเป็นแบบค่อยๆฟู
อ่า
เฮ้ย
อืม
ไข่เจียวเองเลยนี่เริ่มฟูแล้วมันจะเริ่มฟูปล่อยมันก่อนเปิดน้ำใส่หรอกนั่งเลย
เราจะเอาไข่เจียวไปโปะส้มตำ <laughs> เย้
ตอนนี้เราก็ตำส้มตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีไข่เจียว แล้วก็มีลูกชิ้นค่ะ
อร่อยไหมเฟนเดอร์
จ้า
ฮะส้มตำพี่อลิส
ส้มตำเราก็ขอ
โอเค มา
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
<laughs>
ไปกินใหม่ละ